ที่คูโบต้าฟาร์ม ความตั้งใจที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อการเปิดประสบการณ์เกษตรสมัยใหม่สำหรับผู้สนใจและเกษตรกรในภูมิภาคอาเซียน ที่รวบรวมเทคโนโลยีเครื่องจักรกลการเกษตรของคูโบต้าประเทศญี่ปุ่น มาจัดแสดงและสาธิตการใช้งานอย่างทรงประสิทธิภาพสูง และพร้อมกันนี้ ยังมีการน้อมนำแนวพระราชดำริเกษตรทฤษฎีใหม่ของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาจัดแสดงไว้ในรูปแบบของแปลงผลิตจริง เพื่อถ่ายทอดแนวทางให้กับประชาชนได้น้อมนำไปพัฒนาอาชีพของตนเองต่อไป และสำหรับตัวอย่างเทคโนโลยีที่มีความโดดเด่นในคูโบต้าฟาร์ม มีการสาธิต พร้อมเปิดใช้งานได้จริงในพื้นที่ที่จะพูดถึงครั้งนี้ก็คือ พลังงานทดแทนจากแสงอาทิตย์ หรือโซลาร์ฟาร์ม
ท่านได้เห็นด้านซ้ายมือนะครับ จะเห็นว่าจะมีอะไรลอยน้ำอยู่นะครับ เรียกว่าตัวโซลาร์ฟาร์มลอยน้ำนะครับ ได้รับความร่วมมือจากบริษัท SCG นะครับ ในการที่จะเข้ามาร่วมมือติดตั้งโซลาร์ฟาร์มตัวนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งจุดเด่นของตัวโซลาร์ฟาร์มลอยน้ำเลยนะครับ ก็ทั้งหมดที่เห็นอยู่เนี่ยสามารถผลิตไฟฟ้าได้ถึง 51 กิโลวัตต์นะครับ ก็ถ้าเทียบกับเรื่องของมูลค่าค่าไฟแล้วเนี่ยสามารถประหยัดค่าไฟได้ถึง 200,000 บาทต่อปีเลยทีเดียวนะครับ ได้เอาไปใช้อะไรนะครับ ก็เราเอาไปใช้กับระบบส่งน้ำนะครับ ระบบส่งน้ำเนตาฟิล์มของเราที่จะเป็นระบบที่เป็นท่อสีส้มที่ทุกท่านสังเกตตรงในโรงเรือนนะครับ ระบบส่งน้ำนี้นะครับ จะดึงไฟจากตัวระบบโซลาร์เซลล์นี้นะครับ แล้วก็นำมาใช้ในเรื่องของการปั๊มน้ำนะครับ แจกจ่ายน้ำให้กับตัวแปลงต่างๆ รอบฟาร์มของเราทั้งหมด 167 ไร่นะครับ ที่เราปลูกพืชนะครับ ซึ่งระบบของ การส่งน้ำนี้ก็จะมีระบบเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ ที่จะควบคุมความชื้นแล้วก็ความชื้นในดินแล้วก็ส่งอัตโนมัติครับ
เรามองทั้งการใช้พลังงาน ให้คุ้มค่า
อ่า
อย่างแล้วก็เรื่องของการใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์
อือฮึ
อย่างแผงโซลาร์เซลล์จากถ้าเกิดว่าเราตั้งไว้บนบก
ค่ะ
เราก็เสียพื้นที่ตรงนั้นไป
อ่า
เราจะไม่ได้อะไรเลย แต่พอกลับไปอยู่ในน้ำปุ๊บหนึ่งป้องกันน้ำระเหยอีก
อืม
แล้วก็ได้เป็นร่มเย็นของปลาอีก แล้วได้ผลิตกระแสไฟฟ้าอีก
อืม อืม
นะครับหลายมันก็คือได้หลายต่อครับ อย่างตัวนี้ก็เหมือนกันเนี่ยเราก็ได้หลายต่อได้ขายกระแสไฟฟ้าด้วย ได้ปลูกพืชด้านล่างด้วย
อืม
แล้วก็ ประหยัดพื้นที่ด้วย
อืม
นะครับ
ตรงที่อยู่ตรงน้ำก็คือเป็นไฟฟ้าที่ใช้สำหรับควบคุมระบบน้ำภายในฟาร์มทั้งหมดแล้วก็ตรง
ครับปิดเปิดน้ำ
อ่า
ตรงฟาร์มตรงนั้นปิดเปิดน้ำ
ตรงนั้นกี่กิโลวัตต์นะคะตรงน้ำ
51 กิโลวัตต์
โอ้โรงไฟฟ้าย่อมย่อม
ใช่ครับ51 กิโลวัตต์ตอนนี้ถ้าเรามองดูนะ ถ้าเราขายกระแสไฟฟ้าตรงนั้นนะครับ ได้ถึง200,000 บาทต่อปีครับตรงนั้น
โอ้
ครับ
อือฮะแต่อันนี้คือเราเน้นใช้ภายในฟาร์มเป็นหลัก
ใช่ครับอันนี้ใช้ในฟาร์มเป็นหลักเลยใช้กับเครื่องสูบน้ำกังหันใช้พัฒนา แต่อนาคตถ้ากระแสไฟมันเหลือเราก็จะใช้ในอาคารเลย
อ่า
สุดท้ายเราก็ไม่ต้องไปใช้ไฟฟ้า
แสดงว่าตอนนี้เรายังใช้ผสมผสานอยู่ทั้งไฟฟ้าที่เป็นระบบเดิมแล้วก็ในส่วนของโซลาร์ฟาร์มก็คือใช้
ใช่ครับ
ในระบบปฏิบัติการของฟาร์ม
ใช่ครับ
แล้วก็ตรงนี้คือ 14 กิโลวัตต์
ใช่ครับ
14 กิโลวัตต์ก็คือควบคุมระบบอะไรบ้างในโซนนี้เฉพาะโซนนี้ใช่ไหม
ตอนนี้ก็คือเรามองว่าเนี่ยในโซนเนี้ยจะเป็นใช้แผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมดเลย
อันนี้เราเดินเครื่องผลิตยังคะเราใช้งานได้จริงยัง
ตอนนี้เครื่องนี้ยังครับตอนนี้เครื่องยังอยู่ในช่วงการติดตั้งตรงนั้นใช้ได้แล้วครับ
แต่ตรงนั้นใช้ได้แล้ว อ๋อ สำหรับการผลิตพืชข้างล่างที่เป็นเหมือนเป็นโรงเรือนก็คือผลิตพืชในสภาพโรงเรือนได้เลยตามปกติไม่ได้มีปัญหา
ใช่ครับก็เตรียมดินเอารถเครื่องจักรไปทำงานเตรียมดินอะไรตามปกติแล้วก็ปลูกพืชได้ตามปกติครับ
อ๋อ อ๋อ เป็นการใช้พื้นที่ได้เกิดประโยชน์เนาะ
ใช่ ครับ
เป็นตัวอย่างให้ท่านเราเห็นว่าถ้าเราใช้ พื้นที่ผสมผสานกันสองรูปแบบนี้ครับ
ครับ
ปลูกผักและโซลาร์เซลล์ควบคู่กันเนี่ยปลูกผักจากมันอาจจะ drop ลงหน่อยประสิทธิภาพนะครับ ก็จะเหลือประมาณสัก 70%โซลาร์เซลล์ก็อาจจะผลิตได้อีก 70%แต่มันรวมกันได้เป็น 1.4 ก็แสดงว่าเรามีพื้นที่1ไร่แต่เราได้ 1.4 เท่าจากของเดิม
อืม
นะครับ ซึ่งไฟตรงนี้เราก็ใช้ในเรื่องของการเกษตรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น greenhouse ระบบควบคุมต่างๆใน greenhouse หรือว่าระบบน้ำปั๊มน้ำต่างๆในไร่นาเนี่ย ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยอย่างขนาดที่เห็นตรงนี้นะครับ ก็จะช่วยลดค่าไฟได้ประมาณปีละ 60,000 บาท 60,000 ถึง 70,000 บาทต่อปีครับผมก็เป็นต้นแบบในการที่จะให้เกษตรกรได้สร้างประสบการณ์ในการเอาเทคโนโลยีมาปรับใช้แล้วก็เพิ่มรายได้ต่อพื้นที่นะครับให้กับเขา
ครับ ได้ ครับ อันนี้โซลาร์เซลล์เนี่ยลงทุนเยอะไหมครับอย่างเงี้ย
ครับ อันนี้ต้นแบบอันนี้นะครับ ก็ต้นแบบอันนี้เลยเนี่ยลงทุนที่ 870,000 บาทนะครับก็จะ
เป็นต้นแบบอยู่
70,000
แต่ยังเป็นต้นแบบอยู่ซึ่งตอนนี้
แรก
ก็แบบอยู่
กำลังผลิตเท่าไหร่นะคะ
อันนี้กำลังผลิตอยู่ที่ 14 กิโลวัตต์
14.35 กิโลวัตต์
ครับ
อืม
ครับ
ครับ
พืชที่ปลูกใต้โรงเรือนตรงเนี้ยมันจำเป็นต้องคัดเลือกว่าเป็นพืชที่ไม่ได้ต้องการแสง100%หรืออะไรอย่างนี้ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับว่าต้องเป็น
จริงอันนี้เราเริ่มทดลองพริกก่อนเพราะพริก
ค่ะ
เป็นพริกใช่ไหมฮะ
จะเป็นพืชที่ต้องการใช้แสง
อ๋อ
อันนี้ครับเทียบกันเลยเนี่ยเราเก็บมาเนี่ยครับก็คือว่าพริกอันนี้คืออยู่ใต้โซแผงโซลาร์เซลล์
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะพริกใหญ่นะ อันนี้พริกอยู่นอกแผงโซลาร์เซลล์นะฮะ
อ่า เหมือนจะดีกว่า
นี่คือ นี่ฮะใช่แต่ว่าเราเก็บผลผลิตอีกทีหนึ่งแต่ว่าอันนี้คือผลที่เราเก็บที่แปลงนี้อยู่เป็นอย่างนี้
<laughs> อ่าฮะ ค่ะ
อย่างพืชบางพืชอะถ้าแสงจัดไปเราจะต้องเอาสแลนไปกางช่วยเขาอยู่แล้ว
อืม อืม
แต่เนี้ยเราก็
ใช่
อืม
เปลี่ยนจากสแลนเป็นตัวโซลาร์เซลล์ที่มันได้ประโยชน์สองอย่าง
ค่ะ ข้างบนผลิตไฟฟ้าข้างล่างก็ผลิตพืชไปซะ
อันนี้เราจะไปเชื่อมกับตัวเซ็นเซอร์ IoT ที่อยู่ในฟาร์มที่ว่าวัดความเข้มแสงครับ
อ่า
ใช่
ว่าดูว่าแสงต้องการเท่าไหร่แล้วก็ดูว่าเหมาะกับพืชไหมก็เราอยู่ในขั้นตอนของการวิจัยอยู่ครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ถึงแม้ว่าจะมีโครงสร้างแบบนี้ครับแต่ว่าเครื่องจักรเราก็ยังเข้าไปทำงานได้ปกตินะครับไม่
อ่าใช่ใช่
ได้ทำให้ต้อง สิ้นเปลืองแรงงานคนเยอะนะครับ
ครับ
อืม
เกษตรกรยังขายผักผลไม้ได้เหมือนเดิมแล้วก็ยังมีรายได้เพิ่มอีกต่างหากด้วย
คือระบบน้ำเนี่ยจะวางยังไงครับเนี่ย
อืม
ครับผมก็ระบบน้ำนี้นะครับเราสามารถที่จะเลือกแปลงได้เลยเช่นสมมติแปลงผักเราหนึ่ง
อันนี้คาดว่าจะ cover พื้นที่ผลิตได้สักประมาณ
จริงๆอยู่ที่การลงทุนเลยครับ
ชนิดนะครับเราก็จะ ติด
ค่ะ
นะครับว่าถ้าเราลงทุนเท่าไหร่ก็สามารถขยายไปเรื่อยๆได้เลยครับ
ตั้งตัวเซ็นเซอร์ลงไปนะครับ ตัวเซ็นเซอร์นะครับซึ่งข้างในก็จะมีเป็นพวกบ่อถังโคลนนะครับ
อย่างตรงเนี้ยเรามี greenhouse มีอะไรพวกเนี้ยก็คือสามารถ cover ได้ไหมคะ
แล้วก็ มี
สภาพตรงเนี้ย
กรีนเฮาส์สองหลังเนี่ยใช้กระแสไฟฟ้าเพียงแค่ไม่เกิน 5-7 กิโลวัตต์
เซ็นเซอร์มีสายพาน นะครับแล้วก็ตัวนี้มันก็จะมาควบคุมวาล์วไฟฟ้าด้วย
แล้ว
อืม
เวลาที่ความชื้นในดินต่ำลงเนี่ยครับผม
ก็ในส่วนของ ตรงนี้เนี่ย
ปกติดินทรายเราจะตั้งไว้ที่ประมาณ 50-100%เพราะ
มันผลิตได้ที่ 14 กิโลวัตต์ในการ
อ่า
ดินทรายเนี่ยเวลา
ก็เหลือเฟือครับ
อ๋อค่ะ
นะครับ
มันจะ น้ำมันมีการระบายได้รวดเร็วนะครับ
ใกล้จะเปิด ทำการผลิตได้
ตอนนี้จะยังไม่ได้เป็น auto นะครับ
เมื่อไหร่ยังไงบ้างคะ
ผลิตหมายถึงตัวไหนครับ
เวลาดินต่ำความชื้นดินต่ำเนี่ยมันจะแจ้ง
เดิน
ตอนนี้ผลิตแล้วครับผม
เตือนมาที่มือถือของเราพอ
อ๋อ
ผลิตไฟฟ้าไปแล้วครับ
เราตั้งเนี่ยเราสามารถจะ
ค่ะ
กดให้น้ำผ่านมือถือเรา
ใช้ได้แล้วเนาะ
เราก็เอาไปใช้เป็น
มันก็จะมาสั่งวาล์วไฟฟ้าตัวนี้ครับให้เปิดน้ำ
on grid แล้ว ครับก็คือพูดง่ายๆคือเกษตรกรคนไหนที่
อืม
ใช่ครับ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 
มีระบบไฟฟ้าที่สามารถต่อ on grid ได้เนี่ย
ค่ะ
ก็สามารถขายไฟฟ้าตรงนี้ได้ด้วยนะครับ
อืม
แต่อันนี้เราเอาไปใช้ในฟาร์มเรา
ค่ะ
เป็นหลัก ครับ
เท่ากับที่นี่มีโรงไฟฟ้าขนาดกลางกลางเลยนะ <laughs> สองโรงอะนะ
ครับ ขนาดเริ่มต้น
อ่า
ครับที่จะเอามาใช้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ผักสัตว์พวกเนี้ยเราเจอปัญหาว่าแดดมันแรงเกินไป
ใช่
มันก็ขมมันคือมันแก่เร็วคือมันยืดตัวเร็วมันก็ขม
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไปอยู่
ถ้ามันจะอยู่ในสภาพ โรงเรือนแบบนี้
ตรงเนี้ย อาจจะดีกว่า
จะดีขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
ได้ไฟด้วยแล้วก็ได้คุณภาพผักที่ดีขึ้นด้วยกำลังอยู่ขั้นตอนของวิจัยอยู่ครับเนี่ยฮะ
อ๋อ อ่า ต่อไปเราจะได้แนะนำเกษตรกรได้ว่าใต้โรงเรือนนี้มันสามารถปลูกพืชกลุ่มไหนได้อะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะอ่าฮะ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ แต่ตอนนี้คือเบื้องต้นที่จากเอาตามทฤษฎีก่อนคือผักประเภทใบ
อืม ค่ะ
อย่างเงี้ยได้หมดแต่ว่าผักประเภทกินผลก็คือพ
พอเริ่ม step มาเป็นผลก็จะต้อง
วกพริก เนี่ยต้องวิจัยก่อน
ทดลองนิดนึง
ใช่ครับเพราะว่าพวกใบจริงเขาต้องการแค่แดดแค่ครึ่งวัน
อ่าค่ะ อือฮึ
บางประเภทก็คือต้องอย่างเช่นในกรณีของผักบุ้งอย่างเงี้ยหรือเป็นพวก อะไรอะกวางตุ้งหรือผักชีฝรั่งอย่างเงี้ยเขาต้องการหรือโหระพาแต่เขาต้องการแค่ครึ่งวันก็พออย่างเงี้ยครับหรือเนี่ยพวกแสงรำไรก็พออะไรเงี้ยครับนะ
ค่ะ อืม ค่ะ ก็เป็นการเพิ่มประโยชน์การใช้พื้นที่ให้มันเกิดความคุ้มค่ามากขึ้นขณะเดียวกันก็ได้พลังงานด้วย
ใช่ เป็นให้เกษตรกรมีรายได้แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเกษตรกรท่านใดเนี่ย ต้องการจะทำเป็นโรงเรือนอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
บางทีเราก็ไม่มีไฟฟ้าในการเข้าไป ใช้สำหรับในเรื่องของการ
ถูก
ระบบควบคุม
อ่าฮะ
พวก IoT เซนเซอร์ต่างๆเนี่ยเราก็ติดตั้งอันนี้เข้าไป
ค่ะ
แล้วเราก็ไปทำให้มีโรงเรือนที่เป็นระบบที่มัน smart มากขึ้นแล้วก็กลายไปได้ผลผลิตที่ดีกว่าอะไรเงี้ยการควบคุมดีกว่าเนี่ยครับ
อ่า โอเค
บางทีเกษตรกรเขาก็อาจจะไม่ได้เน้นเรื่องของการขายไฟอย่างเดียวเนี่ยครับ
โซลาร์ฟาร์มเนี่ยพวกเราก็จะเห็นนะครับโซลาร์ floating solar นะครับในบ่อน้ำอันนี้ผมคิดว่าก็มีคนทำอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าก็อยากจะเป็นที่ที่ให้คนได้เห็นนะครับว่า เรามีบ่อน้ำแล้วเนี่ย เราไม่ต้องเสียพื้นที่ไปตั้งโซล่า นะฮะบนพื้นดินนะฮะพื้นดินเราก็มาเพาะปลูกพืชได้นะครับ ในบ่อน้ำเนี่ยแม้เราจะมีโซล่าอยู่ ในนั้นก็ สามารถเลี้ยงปลาได้ แล้วโซล่าบนบ่อน้ำเนี่ยข้อดีมันก็คืออุณหภูมิที่อยู่ นอกโซล่ากับอยู่ใต้โซล่าอุณหภูมิต่างกัน เมื่อน้ำมีอุณหภูมิต่างกันก็เกิดการไหลเวียนของน้ำก็จะช่วยให้น้ำสะอาดขึ้น อีกส่วนหนึ่งที่พวกเราไปเห็นที่แปลงผักเห็นไหมฮะ คือ เราอาจจะเคยได้ยินเรื่องโซลาร์ฟาร์มที่ใช้พื้นที่การเกษตรมาตั้งโซลาร์ฟาร์มมันก็เสียพื้นที่ไปทำอย่างอื่นอะไรไม่ได้ละเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่า พืชที่ไม่ได้ต้องการแดดแสงแดดแรงๆมากๆ เช่นพวกผักตระกูลผักทั้งหลายเหล่านี้ ถ้าเราเอาประโยชน์ของ โซล่า มาด้วยนะครับแล้วก็ยังสามารถให้แดดส่องลงมาถึงได้อยู่เนี่ยครับมันก็ยกแผงโซล่าขึ้นไปนะครับมันก็ได้ประโยชน์ทั้งสองทางนะครับด้านล่างก็ปลูกผัก ด้านบนก็เป็นแผงโซล่านะครับแล้วก็เกษตรกรก็อาจจะมาใช้ไฟจากแผงโซล่านี้ได้หรือว่าถ้าทางภาครัฐสามารถซื้อไฟจากเกษตรกรก็เป็นโอกาสในวันข้างหน้าได้ครับ